สวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับ ก็ ผมเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ออกไปข้างนอกนี่โดนลมนี่เห็นชัด และเช้าๆนี้นะครับ ออกจากบ้าน โอ้โห บอกเลยนะครับว่า อากาศนี่มันมันเย็นจริงๆ ก็ แล้ว มีหิมะตกในเกมที่เล่น ที่แมนซิตี้เนี่ยนะครับ เปิด สนาม เอติฮัดสเตเดียม รับการมาเยือน ทีมจากลอนดอนเวสต์แฮมเนี่ยนะครับเห็นหิมะตกขนาดนั้นนี่ครับภาวนาให้ Merseyside derby เนี่ยนะครับหิมะไม่ตกเยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่งั้น เกมกร่อยเลยแล้วก็มีโอกาสที่นักเตะจะเจ็บสูงมากนะครับ เกมนี้เนี่ยเตะคืนวันพุธนะครับตีสามสิบห้านะครับ ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาพอดีเลยก็ บ่ายๆก็ลุ้นหวยนะครับดึกๆนะครับก็อยู่ลุ้นทีมรักของเรานะครับซึ่ง ทุกทีมเนี่ยน่าจะลงเล่นแมตช์กลางสัปดาห์ทุกทีมนะครับ liverpool เนี่ยเล่นไปสิบสามเกมเอเวอร์ตันก็เล่นไปสิบสามเกมเท่ากันนะครับ liverpool เนี่ยชนะแปดเอเวอร์ตันชนะสี่ เกมที่เสมอเนี่ย liverpool เสมอสี่เกมเอเวอร์ตันเสมอสามแล้วก็ liverpool แพ้เกมเดียวนะครับก็คือเกมแพ้เวสต์แฮมนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยแพ้ไปหกแล้วนะครับ liverpool ยิงไปสามสิบเก้าลูกเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยยิงไปสิบหกลูก liverpool เสียสิบเอ็ด เอเวอร์ตัน เสียไปถึงยี่สิบลูกเพราะฉะนั้นลูกได้เสียของเอเวอร์ตันก็เลยติดลบนะครับลบสี่ลูกนะครับส่วน liverpool เนี่ยบวกไปถึงยี่สิบแปดลูกบวกเยอะที่สุดนะครับบวกมากกว่าเชลซีสองลูกนะครับเชลซีเนี่ยบวกยี่สิบหกลูกเรามีอยู่ยี่สิบแปดแต้มเชลซีมีอยู่สามสิบแต้มตอนนี้เราอยู่อันดับสาม ถัดจากเชลซีมาก็เป็นแมนซิตี้นะครับตอนนี้เกาะกลุ่มไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวทีมข้างบนเขาหนาวเนี่ยเขาก็จะขยับลงมาเองนั่นแหละนะครับแล้วเราขึ้นไปหนาวแทนเขาก็ได้นะครับเราไม่ค่อยกลัวหนาวนะ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยมีแค่สิบห้าแต้มนะครับจากสิบสามเกมอยู่อันดับสิบสี่นะครับ ในห้าเกมหลังเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ชนะเลยสักเกมนะครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับส่วน liverpool เองเนี่ย ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับไม่แพ้เลยครับ ไปดูผลงานเอเวอร์ตันในห้าเกมล่าสุดเลยนะครับก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้แมนซิตี้ สามศูนย์ เป็นเกมเยือนทั้งคู่นะครับแล้วก็เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ แพ้วูฟสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้วัตฟอร์ดคาบ้านสองประตูต่อห้านะครับส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ ก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สี่ศูนย์ ชนะปอร์โต้ สองศูนย์ ชนะอาร์เซนอล สี่ศูนย์ นะครับ liverpool เนี่ยก็มีเกมเดียวนะครับที่แพ้ก็คือแพ้เวสต์แฮมสามประตูสองแล้วก็ชนะแอตมาดริด สองประตูศูนย์นะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ Head to Head ใน ยี่สิบ เกมใน Merseyside derby เนี่ยนะครับ เจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันใน ยี่สิบ เกมหลังสุดเลยเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับเสมอถึง สิบเอ็ด และ liverpool เนี่ยชนะไปถึงแปดนะครับถ้านับเฉพาะ ห้า เกมหลังเนี่ยนะครับเอเวอร์ตันชนะหนึ่งนะครับในในช่วงที่ liverpool เนี่ยนะครับแพ้ต่อเนื่องนะครับหกเกมในบ้านนะครับนั่นแหละนะครับเอเวอร์ตัน ชนะหนึ่งนะครับ เสมอสองแล้วก็แพ้กับ liverpool สองนะครับ ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็คือเกมที่ liverpool เนี่ยนะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ liverpool ก็ไม่แพ้นะครับก็เสมอ สองสอง นะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้า มกรา นะครับ liverpool เนี่ยนะครับ ก็ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบ แล้วก็ สี่ ธันวาคม สองพันสิบเก้า เนี่ย liverpool ชนะ ไป ห้าต่อสอง นะครับ ชนะขาดมากในเกมนั้นนะครับ ระบบการเล่นเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับส่วน liverpool เองก็เล่น สี่ สาม สาม เนี่ยนะครับก็ยืนพื้นมาอย่างนี้ เอเวอร์ตันเนี่ยตัวที่คาดว่าจะลงสนามก็เป็นปิกฟอร์ด โคลแมน ก็อดฟรีย์ คีน ลูก้าดีน นะครับแล้วก็ แดนกลางก็เป็น ทาวเซน ดูคูเล่ อารัน แล้วก็กอร์ดอนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เนื่องจากริชาร์ลิสันเนี่ยนะครับติดโทษแบนในเกมที่ผ่านมาในเกมนี้เนี่ยชื่อว่าริชาร์ลิสันเนี่ยนะครับจะแทนตัวใดตัวหนึ่งระหว่างอีโวบี้กับลอนดอนนะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะแทนอีโวบี้มากกว่านะครับเพราะว่า ลอนดอนเนี่ยอาจจะใช้ มาพิงมาชนกับแนวรับของ liverpool นะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะจัดตัวจัดเต็มมากกว่าในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพราะว่าเกมเจอเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับมันในทุกรายละเอียดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คิดว่าผู้รักษาประตูเป็นอลิซง แนวรับเป็นเทรนต์มาติป ฟันไดฟ จอร์โบ แล้วก็แดนกลาง ก็น่าจะมีชื่อ แดนกลางชุดที่เอาชนะเซาสี่ประตูศูนย์นี่แหละนะครับก็เป็นเฮนโดฟาบินโยแล้วก็เตียโก้ ส่วนข้างหน้าก็เป็นโมเป็นดิโกโชตามาเน่ซึ่ง สามประสานในชุดนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังกลมกล่อมมากนะครับ ฟอร์มกำลังดีต่อเนื่อง ตอนนี้ ดิโกโชตาเนี่ยนะครับก็ ขยับขึ้นมาเนี่ยยิงประตูเท่ากับมาเน่แล้วนะครับส่วนโมเนี่ยนะครับก็นำทั้งดาวซันโวแล้วก็ผู้เล่นที่แอสซิสต์เยอะที่สุดด้วยนะครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับโมในช่วงนี้นะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ เอเวอร์ตัน ตอนนี้เนี่ย ภาวะที่คือเป็นปัญหามากที่สุดของเอเวอร์ตันเนี่ยก็คือตัวผู้เล่นที่เจ็บเนี่ยแหละครับเจ็บเยอะมากนะครับก็เลยทำให้ฟอร์มในห้าเกมหลังนี่เน่ามากนะครับ ในห้าเกมหลังนี่นะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับเราจะมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับจะคือทางผ่านที่ยอมให้เราผ่านได้ง่ายๆเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับใน Merseyside derby เนี่ยไม่เคยมีเกมง่ายเลยนะครับ สถิติ ใบเหลืองใบแดงเยอะที่สุดเนี่ยก็คือ Merseyside derby นี่แหละนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็ มีจุดที่เราจะต้องพูดถึงอีกเยอะเลยแล้วริชาร์ลิสันเนี่ยนะครับ พ้นโทษแบนมาก็อาจจะทำให้เกมของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับยกระดับขึ้นมาอีกแล้วก็เล่นที่กูดิสันพาร์คด้วยนะครับส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับตอนนี้ แน่นอนนะครับถ้ามองเฉพาะในเรื่องเกมรุกเนี่ย liverpool เนี่ยมีเกมรุกที่ ดูร้อนแรงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งมิดฟิลด์เนี่ยยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเป็นมิติที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยตั้งแต่ครอบคุมทีมนะครับที่มิดฟิลด์เนี่ยจะยิงประตูได้เยอะแล้วก็การยิงประตูจากนอกกรอบเนี่ย ซีซั่นนี้ liverpool เนี่ยได้ประตูจากนอกกรอบเยอะมากเป็นประเด็นที่ผมบ่นบ่อยๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยปัญหาตรงนี้คลี่คลายไปแล้วแล้วก็การเคลื่อนที่ของผู้เล่นแนวรุกทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่มันมีมิติที่น่าสนใจมากนะครับการสลับตำแหน่งเอ่ยนะครับ แล้วก็การ pressing ของผู้เล่นทั้งสามคนแล้วการการสอดประสานกันนะครับ ทำให้เวลาจังหวะที่เล่น pressing เนี่ยนะครับ แดนกลางของ liverpool เนี่ย จะมีการบีบเกมที่ดีก็เพราะว่าผู้เล่นจากข้างหน้าเนี่ยลงมาช่วยด้วยนะครับแล้วก็มีแบ็กสองข้างขยับขึ้นไปอีก แล้วบางจังหวะนะครับ ถ้า เซนเตอร์ฮาฟนะครับตัวใดตัวหนึ่งที่ต้องประกบแนวรุกของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตามแนวรุกที่พยายามทิ้งตัวลงไปเชื่อมเกมเนี่ยครับก็จะมีตัว press ตัวเข้าไปกดดันเนี่ยในแดนกลางเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้แดนกลางของ liverpool เนี่ย เป็นอะไรที่ ผสมผสาน นักเตะที่เล่นทั้งแบ็กสองข้างนะครับแล้วก็ผู้เล่นแนวรุก ทั้งสามตัวนะครับก็จะลงมาช่วยเกมด้วยนะครับ ก็คือรับรับทั้งทีมรุกรุกทั้งทีมนะครับ แล้ว ความร้อนแรงของผู้เล่นแนวรุกเนี่ยนะครับทำให้ทั้ง โม มาเน่แล้วก็ ดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับ ติดอยู่ใน list ผู้ที่ได้ลุ้น รางวัลดาวซันโวในซีซั่นนี้นะครับสตั๊ดทองคำ วาร์ดี้เนี่ยนะครับตอนนี้มาแทรกอยู่ใน สามแนวรุกของเรานะครับแล้วก็ยิงไปแล้วเก้าประตูซาร่ายิงไปสิบเอ็ดนะครับ มาเน่ยิงเจ็ด ดิโก้โชต้าเนี่ยก็ยิงขยับมาอีกสองลูกจากห้าประตูก็เป็นเจ็ดประตูเหมือนกันนะครับตอนนี้ แนวรุกร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็ ความนิ่ง ความ มั่นใจของฟานไดฟ์เนี่ยนะครับ กลับมาให้เห็นแล้วแล้วก็ฟานไดฟ์ยิงได้ด้วยในเกมที่ผ่านมา ตอนนี้สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือ การพบกันหลังจากที่ทำให้ฟานไดฟ์เจ็บนะครับระหว่างปิกฟอร์ด กับฟานไดฟ์นี่นะครับ เหตุการณ์ที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันเนี่ยในเวลาเล่นลูก set piece เนี่ยนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ต้องดูนะครับ แล้ว key สำคัญก็คือเกมนี้เนี่ยว่ามันจะดุเดือดยังไงก็ตามเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปให้ความอบอุ่นให้กับทีมแมนซิตี้แล้วก็เชลซีนะครับเพราะข้างบนเห็นเขาบ่นว่าหนาวนะครับเราก็ต้องขยับไปใกล้ๆเขา ถ้าทายสกอร์เนี่ย ผมว่าเกมนี้นะครับยังไงเนี่ย liverpool เนี่ยใส่ไปก่อนเลยสองลูกนะครับ และจะมีลูกที่สามลูกที่สี่หรือเปล่าเป็นไปได้นะครับว่า Merseyside derby เกมนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเกมที่ liverpool ยิงขาดอีก เมื่อดูเกม Merseyside derby เนี่ยย้อนๆกลับไปเนี่ย ก็ต้องพบว่าการเข้าทำและก็ความหลากหลายในการเข้าทำของ liverpool เนี่ย มันไม่ได้มีมาตรฐานที่สูงเหมือนซีซั่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่ๆเลยเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยผมมั่นใจว่ามันมีสองลูกแน่นะครับแต่จะไหลไป สี่ห้า ลูกหรือเปล่าเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะตอนนี้เอเวอร์ตันเนี่ย มีปัญหาทั้งนักเตะเจ็บแล้วก็เห็นชัดนะครับว่าเรื่องความมั่นใจ เพราะพอบอลเนี่ยไปถึงนักเตะของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ จังหวะที่จะเล่นต่อเนี่ยของผู้เล่นเอเวอร์ตันเนี่ย มันดูไม่ดีเท่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย พอบอลไปถึงเนี่ยนะครับข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรที่จะทำเยอะเลยแต่ตอนนี้เนี่ย ดูงงๆไปหมดนะครับพอได้บอลเนี่ยคิดช้าทำช้านะครับ Merseyside derby เกมนี้เนี่ยจะทำให้ liverpool เนี่ยนะครับ น่าจะข่มทีมเจ้าบ้านแล้วก็เมื่อย้อนกลับไปดูเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เอเวอร์ตันเองเนี่ยนะครับ ก็ มาเล่นในค่ำคืน วันอาทิตย์นะครับซึ่ง ได้พักน้อยกว่า liverpool นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใน Merseyside derby ซึ่งจะเตะค่ำคืนวันพุธ ต่อเช้าวันพฤหัสนะครับตีสามสิบห้า เดี๋ยวผมก็แน่นอนนะครับก็คงจะต้องลุกขึ้นมาดูจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ทำอะไรสะสางอะไรเสร็จก็ จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับการเดินทางเนี่ยถือว่าเยอะแล้วผมไม่ชอบขับรถเองนะครับรถผมเนี่ยใช้มาหลายปีแล้วเนี่ยยังเพิ่งมีไมล์สะสมอยู่ที่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ Merseyside derby เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันจะเดือดแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีเรามาเจอกันอีกทีนึงหลังเกมเลยนะครับสวัสดีครับ